เออ
อืม
ชื่นชอบ
ชอบรสไหนเป็นพิเศษครับ
พิเศษไหมสำหรับเก้า
ผมเป็นเกลือทะเลครับผมเพราะว่าผมเป็นคนรู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกผมชอบผมลองเกลือทะเลก่อนเพราะว่าจะได้รสชาติมันม่วงแบบแบบว่าเต็มเต็ม
อืม อืม
แต่พอกินไปแล้วผมรู้สึกว่าโนริวาซาบิกับโนริกับวาซาบิเนี่ยก็เข้ากันมากๆฮะ
เออก็คืออร่อยทุกรสชาติเลยเออที่สำคัญก็คือสำหรับคนไหนที่ดูแลตัวเองก็สามารถเลยใช่ไหม
ใช่ สามารถหยิบมาทานได้เลยฮะ
อืม
กับการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Shi-tori เก้าเรายังไงบ้างครับ
ครับ
กับการเป็นพรีเซนเตอร์เออ
กับการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยเออ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้รู้สึกกดดันมากๆเพราะว่าก็ได้ยินทางแบรนด์มานานว่าเป็นแบรนด์นำเข้ามันมันม่วงจากประเทศญี่ปุ่นตอนแรกเราก็ไม่คิดหรอกว่าทางพี่เขาจะจะเล็งเราไว้เป็นคนแรกๆเลยแต่พอได้คุยกับทางผู้บริหารแล้วเนี่ยเขาเขาได้ไปเจอตอนที่เราออกงานตอนช่วงคริสต์มาสก็รู้สึกดีใจมากๆฮะก็เห็นเขาเขาเห็นบรรยากาศตอนที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับไปร่วมงานเขาก็แบบอยากดึงเรามาร่วมงานด้วย
เออ
อืม
มีต้อง keep look ต่างๆให้แบบกับแบรนด์ขนาดไหนไหมแบบ
ไม่เลยฮะเขาบอกว่าสดใสเป็นตัวเราเองได้เลยครับ
เออเออ
เลือกมาว่าเพราะว่าน้องเก้าเป็นน้องเก้าแบบนี้แหละฮะ
อ่าก็คือสบายๆสำหรับเราบอกของเราเนาะ
ครับ ใช่ฮะ
อืม
อืมจะมี plan กับทางแบรนด์ไปแบบทัวร์หรือ
จัดกิจกรรมอะไรไหมครับ
พิเศษพิเศษยังไงกับแฟนคลับอีกไหมอืม
กิจกรรมพิเศษเหรอฮะก็ก็อยากอยากลองเสนอไปจริงๆอยากไปดูสวนมันม่วงที่ญี่ปุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ต้องลองคุยกับทางผู้บริหารดูครับ
<laughs> เออก็ติดตามกันเนาะ
ก็ติดตามได้ครับ
อ่าฝาก
ฝากหน่อยครับ
ฝากผลงานด้วยนะครับก็เก้ากับ Shi-tori นะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกนะครับก็อยากจะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยมีสี่แบบสี่รสชาตินะครับก็เก้าเลือกแล้วว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนฮะ
เออ
อ่า
อ่ะพี่ก้าวครับถามถึงเรื่องผลงานกันนิดนึงในปีนี้หลายคนโฟกัสเรื่องของอ่าละครชุดดวงใจ
ครับ เรื่องผลงานเหรอ
ดวงใจเทว
เทวพรหม
อ่าตอนพรชีวันนะ
พรหม
อ่า
ครับก็ ก็ยังไงก็ขอฝากดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันไว้ด้วยฮะอีกไม่กี่วันนี้ผมก็จะบินไปที่ไปถ่ายทำที่สวิตแล้ว
เออเตรียม
ก็ทุกคนก็คงทราบกันกันมาบ้างแล้วฮะ
เตรียมตัว
ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไหมครับ
ยังไงไหมเออ
เตรียมตัวยังไงบ้างเหรอฮะตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมเลยนะฮะนอกจากอ่านบทไปอย่างเดียวนะฮะแล้วก็เดี๋ยว
เออเออเออ
เดี๋ยวจะมีช่วงวันกักตัวนักแสดงเพราะว่าทุกอย่างต้องพร้อมจะไม่มีการผิดแพลนอะไรโดยเด็ดขาดก็เดี๋ยวก็ค่อยไปเตรียมตัวตอนนั้น
อืม เห็นว่าไปอยู่กันหลายวันเลยเหมือนกัน
อืม
ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ได้ครับ
เออ
อืม
ซีนต่างๆมันมันจะเป็น
จีนต่าง
moment แบบไหนพอจะบอกได้ไหมฮะ
ก็จะเป็น moment ตอนที่เจอกับเจอกับทุกคนตอนแรกๆฮะก็ยัง spoil ได้ไม่มากนะฮะแต่ก็จะจะได้เห็นทุกคนในบรรยากาศที่สวยงาม
เออ
ครับเหมือนทาง ตอนต้นฉบับเลย
อืม
ครับอืม
ครับ
กดดันไหมจริงๆเพราะหลายคนจับตามองกับ
กดดันมากๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นเป็นทางเรานะก็รู้สึกกดดันแต่ก็
ละครเรื่องนี้มาก อืม
จะพยายามทำเต็มที่มากที่สุดครับ
อันนี้กับน้องพีพีเราเริ่มได้เข้าฉากเข้าอะไรกันยังครับ
โอ้โหเยอะแล้วครับ
อ่ายังไงบ้าง
อืม
เยอะแล้วครับเพราะว่าได้เข้าในบรรดาน้องๆทั้งหมดได้เข้ากับน้องๆได้เข้ากับน้องพีพีมากที่สุดครับ
เอ่ยเคมเคมี
อืม
รู้สึกรู้สึกสบายครับเพราะว่าน้องกับน้องพีพีก็เป็นคนกันเองนะส่วน
อืม
ส่วนใหญ่เราเนี่ยจะเป็น แนวคู่กัดกันมากกว่า
เออ
ใช่เราชอบหยอกล้อกันแบบว่าสนุกสนานฮะเพราะว่าน้องก็แบบบางทีก็กลัวน้องเครียดที่แบบว่าทำงานกับ อ่าคนที่อายุแตกต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าผ่อนคลายให้น้องหยอกล้อน้องบ้างอะไรเงี้ย
อืม
กับตัวจริงใน character พอพีพีเขาได้สวมบทมาแล้วที่เราเห็นเป็นไง
ก็ต้องรอดูฮะ <laughs> ก็ต้องรอดูว่าว่าจะทำได้แตกต่างจากผลงานของน้องที่เคยผ่านมาขนาดไหนแล้วก็จากบุคลิกภายนอกของน้องมากแค่ไหน
อืม
ครับ
แต่ของเราหลายคนชมว่าแบบเออเป็นคุณชายแบบที่มีออร่ามากที่สุดในแบบเออ
เออ
โอ้
ในดวงใจเลยอะไรเงี้ยเออ
ไม่จริงหรอกฮะ แต่ก็ขอบคุณไว้ก่อนนะ <laughs> แต่แต่แต่ก็ไม่จริงหรอกฮะ
ครับ
ครับ
เออ
พอมันตั้งอยู่บนความคาดหวังขนาดนี้มันต้องเราต้องแบบไปพยายามเรื่องของงานแสดงหรือว่าต่างๆขนาดไหนครับน้องเก้า
ก็พยายาม เราก็ต้องพยายามทางด้านการแสดงมากขึ้นครับเพราะ
อืม
พอช่วงเนี้ย ช่วงที่มีถ่ายเงี้ยวันไหนว่างก็เราก็ต้องไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยเพื่อว่า
อืม
ให้อะไรที่เรามันขาดไปเราก็จะเพิ่มตรงนั้นแล้วก็เติมตรงนั้นได้
อืม อย่างอย่างผู้จัดมีแบบเล็งไหมว่าอ่ะของเก้าอาจจะเพิ่มจุดนั้นจุดนี้อย่างเงี้ยมีมีบอกให้เราไหม
โหเยอะมากเลยฮะยิ่งยิ่งในซีนเนี่ยผมต้อง เล่นทั้งดนตรีทั้งทำนู่นทำนี่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนสักอย่างเลยเราก็ต้องไปเรียนเพิ่มทั้งหมดเลย แต่ทางผู้จัดพี่คิงก็เป็นคนจัดการให้แล้วก็คอยส่งกันบ้านตลอด
อืมอืมแต่ก็คือเบาใจ
ฮะ
เราเลยเนาะ
เนาะอยู่กับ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 พี่คิง
เบาใจเบาใจเพราะว่าเราอยู่กับมืออาชีพแล้วเราเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นฮะ
เออ เหมือนกับเป็นศิลเป็นนักแสดงคู่บุญพี่คิงอะไรอย่างงี้เป็นทีมงานอ่า
อืม
ใช่ไหมหลายคนมองจุดนี้
ใช่เพราะว่าทีมงานทุกคนเนี่ยที่พี่คิงเลือกมาก็เป็นเป็นทีมงานเรียกว่าเป็นทีมงานคู่บุญของพี่คิงทุกๆผลงานเลยเราก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นที่ได้อยู่กับพี่ๆเขา
อืม
ครับ
เหมือนพอเหมือนกับมันจะมี drama เล็กๆที่แบบว่าอ่าคนเอาไปเทียบแต่ละคู่แต่ละคู่อะไรอย่างงี้น้องก้าวว่าแบบคู่อย่างคู่เราเนี่ยแบบอ่าออร่าความเป็นผู้ชายมันสูง
อืม
มันมากกว่า
กว่า บ้านอื่นอะไรอย่างงี้
ไม่เคยได้ยินอ่ะ
เออ
ก็ ก็ไม่ไม่หรอกครับผมคิดว่าแต่ละผู้จัดทุกคนเนี่ยเขามีมีมีวิธีจัดการการถ่ายทอดออกมาแตกต่างกันไปนะก็ต้องก็ต้องรอดูครับ
อืม
ซีเรียสอะไรไหมก้าวพอมันมีแบบเออคนอาจจะแบบพูดกันไปกระแสอะไรเงี้ยครับ
อืม ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าตอนเนี้ยเอาจริงๆนะผมผมตอบตามความจริงนะผมช่วงเนี้ยผมโฟกัสแต่อยู่กับผลงานอยู่กับที่กองอะไรเงี้ยเลยเลยไม่ได้เสพข่าวอะไรเลย
อืม อืมอืม
ครับ
อืม เรียกว่าทำงานกัน
ก็มีโอกาสมีโอกาสมาเจอพี่ๆน้องๆหรือว่าเสพ สื่อโซเชียลน้อยมากเพราะว่าเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นงานแรกๆในรอบหลายเดือนกันที่ผมออกมาเพราะว่าช่วงนี้ก็คลุกคลีอยู่กับการฝึกฝนตัวเองแล้วก็การถ่ายถ่ายละครอยู่
อืม แสดงว่าอย่างอย่างอย่างปีอย่างตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปก็จะมีแบบงานเยอะเลยเหมือนกันถูกไหมฮะ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็ทุกคนก็ฝากด้วยนะครับก็ งานเยอะก็จะพยายามแบ่งเวลาให้นะครับ
โอเค เออแต่แม้ว่าจะมีดวงใจเทวพรหมแต่แฟนคลับด้อมของเราก็
ฮะ
ด้อมของเราก็ยังครบหนึ่งปีแล้ว
ครบหนึ่งปีแล้ว
ครับ
กับอ้าวจ๋ายังไง
เก้า
ใช่ก็รู้สึกดีใจมากๆมันผ่านไปไวมากๆเหมือน เหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวานเลยด้วยซ้ำก็
เออเออ
มันรู้สึกดีใจครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ยังติดตามตั้งแต่วันแรกๆมาทุกคนก็ยังอยู่กันครบแล้วก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้นทุกวันก็รู้สึกดีใจมากๆก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อตอบตอบแทนพี่ๆเขา
อืม
แฟนคลับก็ยัง support คู่เรามีจัด
อ่า
ใช่
จัดจัดกิจกรรมจัดบูธจัดรถอะไร
กิจกรรม
ใช่เห็นมีหลายประเทศเลยก็
food truck มาให้เรา เออ
อืม
ขึ้นป้ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะเดินไปตามกรุงเทพนี่ก็อาจจะเห็นเห็นเพิ่มมากขึ้นก็ได้
เออ มีมีแอบไปส่องมาหรือยังที่เซ็นทรัลเวิลด์
เออที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่
ยังเลยฮะยังส่วนตัวนี้เพิ่งออกเหมือนเหมือนเพิ่งออกจากจาก
เออ
จากที่ทำงานตัวเองมาหรือว่าออกมาจากจากหลุมเรียกว่าออกมาจากหลุมเลยดีกว่า
เออ เออ อืม
ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างที่บอกว่าขลุกอยู่แต่แต่กับที่กองแล้วก็อยู่กับที่ไปเรียนเพิ่มเติมนู่นนี่นั่น
อืม
แต่จะมี plan แบบว่ารวมแฟนคลับหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับคู่เราเก้าอัพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องคุยกับทางทางทางของอัพแล้วก็คนดูแลของอัพด้วยว่าเราจะจัดจัดยังไงดีเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะจัดแบบว่าตอบแทนทุกคนอยู่แล้วฮะ
อืม
ครับ
โอเคขอบคุณเก้าคร
อ่า ขอบคุณค่ะพี่ก้าวขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับพี่ๆ
ั บ